สวัสดีครับพี่น้อง ครับผมพามาหาเห็ดปวกครับวันนี้ นี่ครับสไตล์ครับเข้ามาเฮ็ดงานครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเฮ็ดงานเห็นเขาได้มากพี่น้อง
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดปวกกันครับ มานั่งเอาก่อน นี่ครับเห็ดปวก
ดูที่ดอกงามจังเลย
อู้บ่น้อยเลยครับพี่น้อง
ว้าว
เบิ่งทีละ ว้าว
ของออกมาจังซี่
มาเบิ่งเด้อพี่ครับพี่น้อง
จังมันใส่แน่
คือเฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาเลยครับตอน อ่ะเอาฝากคุดเอาตัวไหน นี่ครับพี่น้อง
พอดีมาเฮ็ดงานเห็นลูกค้า
เฮ็ดงานครับ
เพิ่นได้มา ก็เลยว่าโอ้ มาหาเลาะป่าก็เลย
นี่ครับพี่น้อง โอ้เบิ่งทีละ
สมางามแท้ จังใดล่ะ
นี่ครับ
งามเนี่ย นี่มันบ่ทันโต
ผู้กำลังแห้งขึ้นมา
มันตกออกอยู่จังซี่ล่ะเพราะว่าดอกใหญ่มันมาแบบนี้ เดี๋ยวค่อยหาเบิ่ง
เก็บกัน ใจเย็นๆ
เก็บก่อน คนก็หลายหลายเด้พี่น้อง คนก็เข้ามาหลาย เขาเจ้าได้ผู้ละหาบ อุ้ยมันห้องก็เสียนั่นเนาะ
มันขึ้นแต่โพจะโพ่นครับพี่น้อง
มันถึงตะโพ
เอาตัวใดเขาเดี๋ยวเห็นก่อน
พี่น้องเอ้ย
ค่อยๆไปอันนี้ โอ้โหมันเดือดครับพี่น้อง
บ่
ฮะ พ่อได้หูว่าเจ้าของได้เก็บให้เขา
เดี๋ยวจะมาหาเบิ่ง
เห็นบ่ มึงที่ละครับพี่น้อง
โอ้ยได้สี่ห้าดอกก็คือดีใจ
ว้าว <laughs> จำนี่ก็ไม่แห้งครับพี่น้องเดี๋ยวหาอีกครับ นี่ครับ
ห่างๆกัน ออกแบบจังใดดอกเนาะ ป่ามันโหกแห้ง
งามเลยพี่น้อง มาโชว์เนี่ย ป๊า
โอ้
ดพี่น้องเลย
อวบเด้ อวบแห้ง
คักแห้งลาย
ถุงก็บ่ได้เอามา
นี่ครับ <laughs>
เอาเสียไปของมันกิน
นี่เด้อครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวผมสี แผ่นกล่องไปให้เบิ่งครับแต่ละหม่องครับ เอาอาจสิบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ดีกว่าบ่ได้เก็บเอานั่งเอา บ่ได้เก็บให้เขา นี่ที่ไหนพี่น้อง
มันกำลังฟูคันว่าอีหลีหลายเติบก็บ่เห็นเนาะ
เอาก่อนเอาก่อน
แตกขึ้นมา ตัวนี้
ครับเพื่อนเดินเห็ดปวกหยังก่อนนะ
เพิ่นเอิ้นทางนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกตี
คือว่าเฮาเอาตรงๆเลยครับพี่น้องเฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหา
มาเฮ็ดงาน
คือผมมาเฮ็ดงานครับ มารอตัดแว่นตาพอดี ผ่านมาเห็นหมู่เพิ่นพากันเอาเห็ดปวกออกไปผู้ละหลายเติบนะครับ
ขี่ผ่านป่า
ผมก็เลยเอ้า เห็นปลาก็เลย ลองจอดลงมาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งทีละ ครับ พอผ่านลงมาเบิ่งก็เห็นจังเห็นนี่แหละครับ <laughs> ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไข่กลัวบ่ได้อันนั้นเลย
ปนอยู่ โค่นกำลังแตก เนี่ย
ครับข้างบนก็มีเดี๋ยวเฮาค่อยเก็บไปเรื่อยเอาหม้อนี้มันเดี๋ยวกัน นี่ครับพี่น้อง ดอกนี่ค่อนข้างที่สิใหญ่แน่
ไกลๆไกลๆมา
มีเพิ่นต้องบีเบิ่งข้างในนี่บ่
ตัวนี้กำลังแตก เยอะก็ยาก
พาเบิ่งครับพี่น้องใจเย็น เห็นบ่ โอ้ กำลังแท่งมากนี่ครับโอ้ย ใหม่ๆกับพ่อใหม่ๆ
ตาสีแท่งขึ้น ลงขา
นี่ที่ละพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกครับ
เฮ็ดให้
นี่ครับพี่น้อง
หักออกคือพี่น้องเอ้ย เคลียร์เพิ่น
ตัวนี้ก็จุ่มหนึงอยู่เลยครับ
มันโหกเนาะ บ่ตองหนาหลาย
แนวใส่ก็บ่ได้เอามา บ่มีบ่แม่นหยังดอกครับ
ใช่เนี่ยแต่เสียมอยู่เทิงหลังโลด
ถุงยางก็บ่ได้เอามา
เสียมเอาไปขุด
ว่าลงมาย่างเบิ่งซื่อๆครับบ่ได้ตั้งใจ
เสียมเอาไปขุดข้างหน้า
ว่าย่างเบิ่งจะเข้าว่าสิไปทำงานต่อครับ พอดีมาพ้อก็เลย ยาวเลยครับ <laughs> ถือว่าเป็นโชคดีของเฮา
จักมันออกไปทางใดเนาะ
แกงหวานๆเนาะ นี่ครับพี่น้อง เย้ย พอได้แกงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย น้องผมเห็นเห็ดเผิ่งครับเห็ดเผิ่งอีหยังก็บ่ฮู้มันใหญ่ดีผมว่าเบิ่งเด้อมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทีละครับนี่เห็ดเผิ่งอีหยังพี่น้องวะมันใหญ่แต่ใดผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับพี่น้องเด้อเห็ดเผิ่งครับกินได้อยู่ดอกผมว่าครับมาพ้อเห็ดไข่สองดอกครับพี่น้องหนึ่งดอกครับผมไปเอาถุงมาแล้วครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับสองดอกครับมาเห็นอีกแล้วครับพี่น้องครับดอกหนึ่งครับนี่เห็ดไข่ครับครับพี่น้องผมถัดมาคนละทางกับสไตล์ครับตอนนี้ผมมาเห็นเห็ดเขาไข่ครับเห็ดไข่งามเลยครับนี่นี่ดอกหนึงครับนี่แล้วก็พุ่นเด้อครับพี่น้องอีก2หรือ3ดอกนี่ละผมก็บ่ฮู้เหมือนกันที่ผมมาใส่ถุงก่อนใส่ทั้งเห็ดไข่ทั้งเห็ดปวกแล้วมื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับพี่น้องครับตามมาตามมาใจเย็นพี่น้องอยู่พี่พี่ครับสไตล์อื่นอยู่ครับแต่ว่าผมว่าน่าจะ3นะว้าว3อีดีพี่น้องนี่ครับดอกนึงใส่ถุงก่อนมือหลังต้องเตรียมกระตามานำนะครับมาทำงานแล้วก็เอากระตามานำพอได้ใส่เห็ดนำครับมันหาได้แวปลาแวดงนี่ครับเห็ดไข่นี่ครับพี่น้องงามครับครับพี่น้องผมยางมาเจอละโงกขาวครับพี่น้องดอกใหญ่โอ้ยพี่น้องพี่นะครับดอกเดียวโจโก้เลยนี่ครับโอ้สไตล์อยู่ป่าไหนวู้นี่ครับโอ้พี่น้องละโงกอีหลีครับพี่น้องโอเคครับไปอีกเห็นเด้อครับสไตล์ได้เฮ็ดหยังแน่นี่ฮะ
เฮ็ดหยังคือดอกใหญ่แท้ เห็ดเผิง
เฮ็ดเพิ่งหยังเนี่ย
เห็ดเผิงแดงเผิงแดงใหญ่
โอ้
เห็ดแดงเห็ด
โอเคครับใส่
ป๊าดจิเธอเห็ดอะไรดอกใหญ่จังเลยเนี่ยเห็ดไข่
มาทีเดียว เฮ็ดละโงก นี่แหละครับพี่น้อง เอาได้หลายเติบเลยครับ
หาได้ทั้งเงินทั้งอันกับข้าว ไปเดี๋ยวยางไปนี่แล้วก็ออกมา
เจออีกแล้วครับ
โอ้ยสวยมากทายก็มีบ่ทายก็มีเด้อพี่น้องอย่าถุงเห็ดเด้ มื้อนี้บ่ได้ซื้อกับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็ดไข่งามแฮงพี่น้อง ว้าว ใหญ่แฮงเนาะ เห็ดไข่บ้านเพิ่นเขายังดอกใหญ่แท้ อุดมสมบูรณ์แฮง หาอีกหาอีก
เต็มถุงไงนะได้พี่น้อง <laughs> ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดไข่ครับ
โอ้ยดอกงามงาม ดอกงามแฮงพี่น้องจ๋า ว้าย ได้กินแล้วได้กินแล้วกันนี่
ครับพี่น้องผมไม่เห็นเห็ดผึ่ง <coughs> นี่ครับพี่น้อง คือซีเมนเขาเอาถิ่มครับมันกินได้อยู่ด้วยครับพี่น้อง เห็ดผึ่งยังก็เฮ้ย
เฮ็ดถึงซ่า
เห็ดผึ่งสาดครับ กินได้ครับพี่น้อง
มันเฒ่าบ่เขาเจ้าคือเหลือตาเขาแล้ว
มันล่มลง
ใช่พี่น้อง เฮ็ดของแสบได้นี่ นี่ล่ะ เห็ดผึ้งอร่อย ที่มีดอกเดียว
เห็ดผึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องสุดท้ายแล้วเฮาก็ได้อยู่ประมาณส่ำนี้ครับก็หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง
เห็ดขี้เถ้า
เห็ดขี้เถ้าก็มีเห็ดสารพัดครับแต่ว่านางเอกเพิ่นก็เห็ดปวกนี่แหละครับ
เห็ดไข่ดอกนี่คือมุนแท้ใส่ถุงเนาะมันบ่มีอัน
นี่เห็ดปวกก็มี
มื้ออื่นเสียวคู่ทางหน่อยขึ้นรถไปนำอยู่
คือว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจไปหาครับ
โอ้ทีล่ะพี่น้อง ดอก
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย